โอเคนะฮะ วันนี้ฮะ เรามาเล่น quest Hang Out Noelle กันดีกว่านะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะน้องโนเอลคือตัวอวยของผมนะฮะ เฮ้ย อย่าแหลกดิเฮ้ย แหลกตอน อ่า เจอน้องแล้วนะฮะ
あの、栄誉騎士様でしょうか。
เอ่อ ท่านอัศวินมีเกียรติใช่ไหมครับสวัสดี
こんにちは。あれ、誰か呼んでるみたいだぞ。
เอ่อดูเหมือนว่ามีใครตะโกนเรียก
行ってみようぜ。
<coughs>
やっと会えました、
ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วอัศวินผู้มีเกียรติ
栄誉騎士様。私はノエル、
เออฉันมีชื่อว่าโนเอล
セピロス騎士団のメイドです。
เซรอสเออ เออ จะบอกว่าไงดีวะ จะพูดว่ายังไงดีวะ อ่า เครื่องแต่งกายนี่คืออัศวินสาวใช้ แล้วก็ในกองอัศวินเราเคยมีสาว อ่า
あ、
อันนี้อะไร
ごめんなさい。
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในอัศวินทางการหรอก
私はまだ正式なセピロス騎士ではありません。早くこの鎧に見合う騎士になるため、
เพื่อที่จะได้คู่ฝึกช่วยก่อนนี้โดยที่สุดฉันจึงกำลังทำฝึกฝนตัวเองให้เป็นอัศวินในกองอัศวินในฐานะสาวใช้อยู่
メイドの身分で騎士団で騎士修行をしています。
อ๋อ
はい、まだ騎士選抜を通過できておらず、本物のセピロス騎士になるために
โอ้ไม่นะ เออใช่แล้วไม่ฉันจะไม่มาทดสอบการคัดเลือก
先輩方からご指導を受けております。
แต่ฉันก็สงสัยรุ่นพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอินโนเอลมันเป็นรุ่นน้องเหรอ สรุปคือ <laughs> ไอ้เหี้ย
アンバー様から
ไม่รู้วิธีทำฮะ
酒伯爵の作り方を学んだり、
บาบอ
ガイア様から
บาโร
いろいろな任務を引き受けたり。
มันนี่จากคุณนี่คุณเอมเบอร์ขอได้ทำภารกิจเล็กๆต่างๆนานาของคุณเคนยา เออมอบให้สำเร็จอ๋อ
火花騎士様にもご指導を受けました。
อืม
ジン団長に
เออ
反省室に送られましたが、実はかねてよりずっと
อืม
栄誉騎士様のご指導を受けたかったのです。
จริงๆแล้วฉันก็หวังว่าสักวันจะได้รับคำแนะนำจากอัศวินผู้มีเกียรตินะ
しかし
แต่ฉันไม่เกรงใจว่า
お邪魔になるかと思い
เออสักเหลือเกิน
声をかけられずにいました。
ก็บอกก่อน
モンドの街を歩くあなた様を何度も見かけたのですが、
เออ อ๋อฉันเห็นคุณบนถนนมัน
私も仕事で手が離せなく。
สุดแต่ใน งานยุ่งจนออกไปไหนไม่ได้อยู่ดี
今日は
อ๋อ
騎士団での掃除が終わり
ทำความสะอาด
修行に行こうかと迷っていた時に、ちょうどあの、
ไม่เหมาะสม โอ้ไม่นะน้องโนเอลกู
もしお邪魔でなければ
รบกวนช่วยแนะนำ
ご指導いただけませんでしょうか。
ได้เลยน้อง ได้เลย อืม ได้เลยน้อง
あの、先輩のあなた様の意見が聞きたいです。
เอ่อ เรียก เอ่อ รุ่นพี่เหรอ
メイドとしての仕事と
เออถ้างั้น เออ ขอสาวใช้ฝึกฝนอัศวินแล้วก็น่าจะได้
騎士になるための鍛錬、私はどちらも怠っていません。
ไม่ตกหล่น
しかし修行の進捗が
เออแต่ว่าคืบหน้าฝึกฝนตัวเอง
思うようにいかないのです。
ช้านิดหน่อย งานฝึกของอัศวินเลย
はい。どれも体を鍛える普通のトレーニングです。
อืม แล้วความอดทนนะมันธรรมดามาก
腕立て伏せひゃっかい、腹筋運動ひゃっかい、
เอ่อ วิดพื้นร้อยครั้งโอ้ไม่น่าสิบอันร้อยครั้งลุกนั่งร้อยครั้ง
スクワットひゃっかい。それと、
ไอ้สัส
モンド城の周囲を
ไอ้เหี้ย
毎朝に周走っています。
แล้ววิ่งรอบมัน แต่อีก สองรอบทุกเช้า โอ้โห น้องโนเอลกู
忙しい毎日ですが、
ขยันกูกูอีกไอ้เหี้ย
それでも何か足りないと思うんです。
แม้ยุ่งทุกวันแต่ ก็รู้สึกว่าอยากขาดอะไรอยู่ไปอยู่อ๋อ อืม
休みですか？
เออ แต่ว่างานของอัศวินไม่น้อยเลย
しかし、まだ仕事がたくさん残っています。
ที่รอฉันอยู่ เออแถมความสามารถของฉันก็ไม่
それに、もっと能力を高めるためにも、
เพียงพอที่เอาเวลาว่าง
時間がある時には鍛錬すべきだと思うんです。
เลยมากขนาดนั้นหรอก อ่า
一日でも早く本物の騎士になるためには、
ที่จะได้อัศวินต้องขยันขันแข็ง
常人よりも努力しなければなりません。
เอานี่เลย
しかし、
เวลาอันมีค่าแบบนั้น
貴重な時間を無駄にすると、
ถ้าทำไม่ได้แล้วก็อ่าอะไร
罪悪感を覚えてしまいます。
รู้มากเลยเออ ถ้าพอเขาให้ความสามารถเออ เออ ถ้าเธอมาแต่ยุ่ง เออ ไม่แต่ต้องตัวเอง อ่ะ อะไรก็ได้
確かに、
อืม
それは考えてませんでした。
คิดได้นะเป็นจริงด้วย เออ
休みは
พักผ่อนเพื่อการฝึกตน
修行のため。
เย็ดแค่นี่
あ、リサ様がいつも図書館でアフタヌーンティーをしているのは
ลิซ่ามักชอบดื่ม ชานมในห้องสมุดเข้าใจเออ
そのためだったのですね。なるほど。
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แกลิซ่าแค่ ชอบพักผ่อนเท่านั้นเออ งั้นพวกเราไปดื่มชาสัก เอาเอานี่เลย
はい。
เอาเลย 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 ชานม อยู่ในอีก อยู่ในอีก
どのようなお茶が好みですか？
เออคุณชอบดื่มชานมเลย
今準備を。
ฉันจะเตรียมให้ เอ้ย
え、準備しなくていいから
ไม่เตรียมให้ฉันพักได้เลย
休んでほしい？
เออ ให้น้องพัก
わ、
ให้น้องพัก งั้นก็ได้เออ
わかりました。では鹿狩りに行きましょう。
คุณฮันเตอร์กันดีกว่า โอเค คุณฮันเตอร์ แต่ก่อนอื่นเลย ที่มี
ここは私の狩り場だ。
เอาไป ตูม ไหนไก่วะ ไหนไก่วะ เออ เดี๋ยวช่างแม่งเถอะให้ มันดี <laughs> ให้มันดีดีเลยมาก่อน เฮ้ย ไม่ไม่ต้องเอาตัวละครหลักสิ เช่นโนเอลจังไง เออ ผมไม่ใช่ ลูมินจัง หรือเรียกสั้นๆว่าอาริ แล้วก็สองพยางค์เหมือนกันเลยเว้ย เออ ไอ้เหี้ยแม่ง ประมาณหกนาทีละ ภาพอาจจะกากาไปหน่อย เออ เดี๋ยว ไหนๆก็มาที่นี่ละ มาเกิดประจำวันหน่อย สวัสดีแคทเธอรีน
星と深淵を目指せ。
ようこそ冒険者協会へ。
กูเจาะไว้อะ เอาแล้วขอประจำวันเลย
無事今日の依頼を。
เออ อีกห้าร้อยเออ
星と深淵を目
อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเลย <coughs> เฮ้ย เออ ดีแย่ มอนสแต็ก มอนสแต็ก เออลิซ่า นี่ เออ เอลอย เอ่อบาบาร่าก็ได้อะ เออ อ่า นี่ ช้างอยู่ เออ ต่อไป กู๊ดฮันเตอร์ noelle อยู่ไหน ลูกพ่อ noelle เออ ถึงแล้ว
ノエル。ベ、ベア様？どうされましたか？
เกิดอะไรขึ้นเลยมีอะไรยังเกิดไหม
私に何か手伝え。クイーン、クイーンがまた私を無視するの。落ち着いて
อืม ที่ยังค่อยๆพูดนะ
ゆっくり話してください。
เย็ดเข้
なんだかクイーンの機嫌が悪いみたいだったから、どこかお出かけしてお話ししないか誘ってみたの。
เออ อ่า
まあ、
แต่ว่าก็ถือว่าไปออกเดท
いわゆるデートってやつ。
ในตัวไปด้วย
え、デートですか？
อืม
そういうお悩みでしたか。
แต่ว่าปัญหาด้านนั้นเองอ๋อ
そうなの。
อืม
もう何回も誘ったんだけど、
อันนี้ไปหาเขาหลายรอบแล้ว
屋台の方ばかり見て全然話を聞いてくれないの。
แต่ ว่าฉันพูดยังไงไป
noelle は可愛いし、
โนเอลทุกคน
みんなからもしょっちゅう褒められるでしょ。
ใจว่า ว่าเธอน่ารักโอ้โหน่ารักจริง
きっとモテるよね。
นี่น่ารักจริง
なら私の代わりに。
เออไอ้ ให้หน่อยได้ไหม
はい、もちろん市民を助けるのは
ชาวแมน
メイド。しかし、その、
มีประสบการณ์ด้าน
私そういうことは
นี้เท่าไหร่
経験がな。
ใช่
noelle でさえ私を助けてくれないの？心配しないでください。
ไม่รู้ เออ
私たちにはまだ
เออ
この栄誉、栄誉騎士様、ベア様を助けていただけないでしょうか。
เออ อืม เรื่องแบบนี้ฉันคงพยายาม แค่พยายามเต็มที่อ่ะอ่ะอ่ะ
ありがとうございます。
เราก็สถานการณ์นี้ก่อนนะ
はい、ベア様が言うには、
โอ้ ย
クイーン様がずっと忙しそうにしていて、
กูไม่กูไม่กล้านั่นเลยไอ้เหี้ยกูกูไม่กล้ากดพักว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
話を全く聞いてくれないとのことです。
ไม่กล้ากดพักเลยไอ้เหี้ย
しかし、
แต่ฉันจำได้ว่าเธอชอบเออ
私の印象では、ベア様は普段からよく
คือคุยเรื่อง
クイーン様とお話しされております。
แต่ตลอดเลย อืม
その可能性はあるかもし、
อืม
つまり今回は違うということを
อืมพูดง่ายๆคือต้อง
クイーン様に気づかせてあげればいいのですね。
ครั้งที่ผ่านมาเออเอออย่างเช่นเออเตรียมของขวัญ
例えばプレゼントを用意するとか。
ให้เขาชอบของขวัญเออ
それだったらクイーン様も普段とは違うということに気づいて。しかし
แตกต่างบ้างนะ เออแต่จะเตรียมของขวัญอะไรดีนะ
どのようなプレゼントがいいのでしょう。
อืม เออของขวัญเป็นสิ่งแสดง อันนี้แหละดูเท่ดีงั้นเลย
そうですか。
เออแต่อืม
私はお二方の関係がどうであろうと
อืม
きちんと選ぶ必要があると思います。
โอ้ไม่นะ
しかし私はそういった経験がありませんので、あなた様の
เออให้เชี่ยวชาญเรื่อง อ้าว
適当に選ぶといっても
เออของขวัญ
範囲が広すぎて何を選べばいいか。
อืมเขียนล็อกกว้าง
何かアイデアはありますか？
อืม มอนสเตอร์โกลโลฟิช ที่หนึ่งดีไหม
え、本当にそれで気を引けるのでしょうか。
อืม จะมาความสนใจ ว้าว กูกูคงต้องเล่นแอคนี้แม่งให้จบแล้วก็พอแล้วแหละ
ですよ。
อยู่ไหนอีกนี่ อยู่ไหนอีกนี่ noelle ดูพ่ออยู่ไหน อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว noelle กูอยู่ไหน ช่างแม่งเหอะ มันไม่สมเหตุสมผลเลยว่ะ
一体どうすれば話を聞いてくれるの？
อืม ยอมฟังฉัน เออกูมีอยู่พอดีด้วยอันนึงไอ้สัส ใส่ส่งมอบ เออ
え、本当にモンド風焼き魚を送るの？
เป็นของขวัญกันเลย
確かに昼ご飯を用意してあげるって言ったことはあるけど、
เขาชอบพูด อืม
これまあ
แต่เธอในเมื่อโนเอลเป็นคนแนะนำฉันก็จะลองดูโอเค
noelle が言うなら試してみるね。
<sighs> ไม่เห็น noelle เลยว่ะมันไม่สมเหตุสมผลเลยเฮีย
クイーン様、ベア様のお気持ちに気づいてくれるといいのですが、今回はきちんと手助けできたでしょうか。
อืม อ่าเราพักกันเถอะ
はい、すみません。
อืม
休むと言っていたのに結局あなた様に頼ってしまって。
โอ้ไม่เป็นไรน้อง น้องน่ารักอยู่แล้ว
そうだ、何か食べたいものがありましたら
เห็นไหม จริงสิเออ
私におっしゃってください。すぐに用意しますので。
ถ้า เออ
あ、
เจอแล้ว
すみません。いつもの癖で。
ไม่เป็นไรน้องพี่ก็ชินเหมือนกัน อืม ใช้เวลาว่างกับโนเอลอย่างเพลิดเพลิน ว้าว
やっぱり
ตรงไหนอีก
ベア様たちのことが心配です。
ノエルは心配し始めたら
ถ้าโนเอลเริ่มกังวลเรื่องคนอื่นแล้วไม่ว่า
何言っても聞かないよな。仕方ないから見に行ってみよう。
อีกแล้วเหรอ ไปไหนก็มีแต่คนทักถามโนเอลเหรอฮะถามจริงเหอะ สวัสดี เป็นไงบ้าง
はあ。ベア様？
ああ、ノエル。
อืม
クイーン様と
โนเอลเออเรื่องโอเค
デートはでき。
เป็นไง
もう言わないで。
เอออย่างที่พูดเลยเออ
モンド風焼き魚を渡す前に食欲がないから何も食べたくないって言われたの。
ไม่ทันเอา เขาก็พูดว่าไม่ผมไม่อยากกินอะไรครับ
だったら無理やりあげるのもね。
ครับไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
また次の機会に誘うしかないみたい。
หรือว่าทามต้องเอ่ออะไรนี่ เราวันหลังจะเข้าออกเดทได้
そんな、申し訳ございません。
โอ้น้อง
次は必ずさ。
อะไร
もういいよ。
โอ้
今回は私が悪いの。
โนเอลจะเครียดอะไรไปน้อง
何でもノエルにも苦手な分野があることくらい分かってたはずなのに。
อืม ต่อให้โนเอล
大丈夫、気にしないで。
ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส
あなたのせいじゃないから。
はい、お気をつけて。
โนเอล
大丈夫です。ただ、ベア様のお役に立てなくて、
ไม่มีใครเก็บไปทุกเรื่องหรอก
少し、それはそうなのですが、
อืม
私がこれで諦めてしまったら、次またこのような助けが必要な人に、この分野の知識はありませんが、
นี้เลยนะ
少なくとも知識を取り入れることから始め、
ใช้บ้างอะไร
私、今から騎士団の図書館に行ってみます。恋愛に関するガイドブックがあるかもしれません。
ก็สมุด แล้วข้างในครับโอ้ ย เช็ด
もし、次またこういう問題があっても、
เออพอเจอปัญหานะคือ
必ず役に立てるように。
แค่นั้นเนี่ย อ๋อ โนเอลเคลียร์จัดเลยโนเอลเคลียร์จัดเลย ห้องสมุด โอ้อย่าปิงอย่าปิง เฮ้ย
恋愛について知るって
เรื่องความรักโนเอลคนเดียวรับมือไม่ไหวหรอก
本当にノエル一人で大丈夫か？
กลัวกลัว
オイラたちも図書館に行ってみよう。
ดูมีกำลังไปไพมอนเอ้ยใจเย็น
最近ますます賑やかになってきましたね。
บันไดเออไหนๆเขาก็มี บันไดให้ให้ขึ้นแล้วมา ขึ้นเหมือนคนคนคนธรรมดาบ้าง เออ ไม่ใช่ว่าแบบปีนเอาปีนเอานะ แต่ถ้าตามจริงนะอยากปีนแม่เลยอยากปีนสุดๆไปเลยแหละ เดี๋ยวให้ให้ต้องทำใหม่ก่อนไปหา noelle ที่ห้อง ว้าไปเลย noelle กูอยากรู้แทนที่แบบ จะเดินไปหรือว่าวิ่งไปนะคือแบบถ้าเดินไปแล้ววิ่งไปนี่คือแบบ กูจะไม่ว่าอะไรเลยนะ noelle จัง ให้เดี๋ยว ช่างแม่งเหอะผิดทางช่างแม่ง ปีเราก็ว่าจะไม่ปีแล้วนะ มาผิดทางซะได้ พระเจ้า ตรงนี้แหละ กิว กิวนักผจญภัยกิวนักผจญภัย ถ้ากูเอาอาเธอร์มาเอ้ย กูเลยมาโอ้พระเจ้า ไอ้ห่า แม่ง โอ้โหกู ปกติปกติชอบวาร์ปมาไงเออ ปกติแบบขี้เกียจเดินโอเคเข้าไปก่อน โอเคเข้าไปเข้าไปเซ่ กดเออ โอเค โอเคปฏิกิริยาธาตุธาตุไฟจะสามารถทำให้ธาตุไม้ติดไฟได้สถานะ ติดไฟจะสร้าง damage ไฟอย่างต่อเนื่อง เอออยากรู้นะ เอ่อธาตุอะไรวะธาตุสีเขียวนะเออนั่นแหละ เรารู้สึกแบบ noelle เพิ่มเสียงอีกก่อน นี่ เออ noelle จางอยู่ไหน ต่ำลงไปอีก ต่ำลงไปอีกใช่ไหม noelle ไหนลูก ลูกอยู่ไหนลูก ทำไมพ่อไม่เห็นลูกเลย ใช่ไหมนี่ ไหนล่ะลูกพ่อ ฮะ นั่นน่ะ noelle noelle กูหาย อ้าว noelle กูไม่โหลดอ้าว noelle อ้าวเหี้ย noelle กูไม่โหลดอ้าว เอา noelle กูไม่โหลด เอา เฮีย noelle กูไม่โหลด ไม่ noelle กู ไอสัตว์ noelle กูไม่โหลดเฮียเอา แล้วกูจะคุยยังไงล่ะทีเนี้ย เอา มาลาโซน เอา เฮียแล้วกูจะคุยกับ noelle ยังไงวะ คลิปกี่กี่นาทีแล้ววะ สิบเก้านาทีถ้างั้นตัดจบ ตัดจบ part นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ <laughs> ให้โหลด noelle เสร็จก่อนนะฮะ โอเคฮะ ติดต่อกัน ติดติดตามได้นะฮะ เออ Hangout noelle อี พี สองนะฮะ เจอกันนะฮะ สำหรับช่อง secert code นะฮะ สำหรับวันนี้เจอกันนะฮะ